สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เจอกับคุณป้าสายเปรี้ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามา ผจญภัยกับในดงหิมะกันนะคะทุกคน สถิติวันนี้นะคะที่คุณป้าสายเปรี้ยวเจอมา ในรอบ ยี่สิบ ปีนะคะ วันนี้จะเป็นอากาศที่หนาวลบประมาณ ยี่สิบสอง องศานะคะ ยี่สิบสอง องศา เราจะพาทุกท่านลุยหิมะไปโรงเรียนกันนะคะว่าเราจะอยู่หรือเราจะรอดนะคะว่าเราจะไปรอดไหมนะคะสำหรับการใช้ชีวิตอยู่ในประเทศนอร์เวย์นะคะ ดูสิคะข้างๆเขาก็ยังต้องทำงานเหมือนบ้านเรานะคะตอนนี้ประมาณเกือบแปดโมงครึ่งนะคะทุกคน มันก็จะยังมืดๆอยู่แล้วก็ความหนาววันนี้ก็หนาวเย็นมากนะคะ แล้วพรุ่งนี้หิมะก็จะตกหนักอีกนะคะขึ้นมาเกือบเป็นเมตรเลยนะคะสูงขึ้นกว่าปกติเป็นเมตรเลยนะคะตอนนี้เขาก็ทำงานหน้าที่ทำงานทำการไปนะคะเพราะว่ามันเป็นแปดโมงเช้ากว่าๆแล้วนะคะ ดูสิคะข้างล่างก็ยังไม่ไม่มืดก็ยังมืดอยู่นะคะก็ยังเห็นเป็นแสงลำไร พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะคะ เพราะว่าที่นี่คือพระอาทิตย์เที่ยงคืนของประเทศนอร์เวย์นะคะทุกคน วันนี้ก็ท่าทางก็จะ ท่าทางก็จะเป็นรถติดมากเล็กน้อยนะคะวันนี้เพราะว่าหิมะก็เยอะนะคะแล้วอากาศก็หนาวด้วยค่ะ ถ้าเจอพรุ่งนี้หิมะหนักอีกก็โหถ้ารถใครไม่ ไม่ ล้อไม่ดีอะไรเงี้ยถ้าคนต่างชาติบางคนเขาก็ขับรถไม่เก่งนะคะ ยังไม่มีประสบการณ์ในการขับรถบนหิมะนะคะก็จะอันตรายอยู่นะคะสำหรับ คนที่ไม่มีประสบการณ์นะคะแล้วก็ต้องใช้เปลี่ยนล้อล้อ รถที่จะใช้สำหรับ winter นะคะสำหรับเกาะหิมะนะคะก็จะใช้อีกแบบหนึ่งนะคะทุกคน นี่คือบรรยากาศไปโรงเรียนตอนตอนนี้ประมาณแปดโมงสิบห้านาทีนะคะทุกคนดูสิคะวันนี้ข้างหน้าของเรามันก็จะเป็นห้างนะคะห้าง สรรพสินค้าที่เรามาซื้อของบ่อยๆนะคะ ที่เรามาซื้อของบ่อยๆ ไปค่ะไปโรงเรียนกับคุณป้าสายเปรี้ยวกันนะคะรูทูน่านะคะรูทูน่า เขาว่าแล้วนะคะ เราก็จะผ่านโรงเรียนไปด้วยนะคะข้าง ซ้ายของเราก็จะเป็นโรงเรียนวัยของโรงเรียนสำหรับมัธยมนะคะ ถ้าต่อไปอีกก็จะเป็นโรงเรียนสำหรับ นักนักเรียนรุ่นเล็กลงมาอีกนะคะประถมนะคะนักเรียนประถมนะคะ ทีนี้ดูเป็นไงบ้างคะนี่ก็บ้านพักคนชรานะคะที่เราเห็นนี่เนี่ยก็เป็นบ้านพักคนชราของเขา หิมะกองเต็มเลยนะคะ วิถีชีวิตของคนนอร์เวย์นะคะเป็นแบบนี้นะคะ ไปค่ะไปสู้ชีวิตไปสู้กับ หิมะ กับความหนาวเย็นไปด้วยกันนะคะทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้คุณป้าสายเปรี้ยวมานะคะไปค่ะไปดูถนนหนทางวิถีชีวิตการอยู่ของชาวนอร์เวย์ของคนขั้วโลกเหนือนะคะว่าเป็นยังไงดูสิว่าคุณป้าสายเปรี้ยวจะทนไหวหรือเปล่านะคะอายุก็หกจะหกสิบสามแล้วนะคะอีกไม่กี่วันนะคะเดือนหน้าเดือน กุมภาก็จะหกสิบสามแล้วนะคะทุกคนดูบรรยากาศตรงนี้สวยมากเลยนะคะสวยมาก กับมีแสงเล็กๆ <laughs> ก็สดใสดีนะคะสำหรับ มันก็ดูมีชีวิตชีวาดีค่ะมีแสงมีสีมันก็ทำให้เราสดชื่นขึ้นบ้างนะคะมันไม่อึมครึม ถ้าเป็นการอึมครึมเนี่ยมันก็โห มันหดหู่นะคะ บรรยากาศแบบนี้มันก็เออ ก็ดีหน่อยนะคะยิ่งสายๆหน่อยถ้ามีแสงแดดขึ้นมาโอ้โหว่าเราก็ ความรู้สึกของเรามันก็ สดชื่นขึ้นมากเลยนะคะกระปี้กระเป๋าไม่ทำให้เรา หดหู่นะคะทุกคน นี่ก็เป็นนักโรงเรียนนะคะโรงเรียนอนุเอ้ยประถมนะคะเป็นโรงเรียนประถมนะคะวันนี้เรามาสายหน่อยเลยไม่ค่อยเห็นนักเรียนเท่าไหร่นะคะ เพราะนักเรียนจะมาประมาณแปดโมงนิดๆนะคะของเราแปดโมงยี่สิบแล้วนะคะตอนเนี้ย <laughs> คือเราออกบ้านสายนะคะ <laughs> เราออกบ้านสาย ผ่านไปผ่านไปมันก็จะเป็นท่าเรือนะคะตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งท่าเรือนะคะ ท่าเรือตรงนี้เมื่อก่อนก็จะมีร้านอาหาร ตั้งอยู่ข้างล่างนะคะอยู่ตรงท่าเรือนะคะก็จะเป็นร้านที่สวยมากเลยนะคะแต่ตอนนี้ ช่วงโควิดเขาก็จะปิดไปแล้วนะคะทุกคน ก็มาดูบรรยากาศยาม เช้าๆนะคะ ยามเช้าๆของ ของที่นี่นะคะ นี่แหละวิถีชีวิตนะคะคนนั่ง ยืนคอยรถเมล์ก็คอยไปนะคะ โอเคนะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ดูจากเข็มไมล์นะคะ ลบยี่สิบสององศาค่ะ หนาวเย็นมากๆเลยนะคะทุกคน นี่ก็แยกโรงเรียนเราแล้วนะคะทุกคน ลง ไปเนี่ยก็เป็นโรงเรียนของเราแล้วนะคะ ติดกับโรงเรียนของเราก็จะเป็นสถานีรถไฟแล้วก็ เป็น shopping center เป็นในเมืองนะคะหมายถึงว่าเป็นแหล่งในเมืองของ คล้ายๆอาจจะเป็นตำบลหรืออำเภอประมาณนี้นะคะ เป็นอำเภอของเรา อำเภออาสกินนะประมาณนั้นนะคะทุกคน นี่ไงโรงเรียนของเรานะคะเลี้ยวแล้วนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นสถานีรถไฟนะคะ แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็น shopping center นะคะ ที่เราไปช้อปปิ้งบ่อยๆนะคะ จะมีร้านอาหารไทย เอ้ยไม่ใช่ เออใช่ใช่มีร้านอาหารไทย แล้วก็เอ่อเป็นของเอเชียเยอะแยะเลยนะคะ เป็น shop ของเอเชียเยอะแยะเลย ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ฮาเด